ซ้ำเฮามีชีวิตอยู่ซ้ำเฮาเห็น ซ้ำเฮาได้ยินได้ฟัง เฮาเลือกกระทำกรรมใด หลังจากที่เฮากระทำกรรมไปแล้วกรรมนั้นได้สิเป็นผู้ ให้ผลกับเฮาในสิ่งที่ตัวเองทำเอง นะจังว่าทุกคนจะประมาท ในการภาวนา บ่มีบุญหยังสิใหญ่ สิสูงสุดเท่ากับการภาวนาดอกนา คำว่าคำว่าบุญบุญบุญนี่ก็คือความสงบเย็นเด้ บ่แม่นพิธีบ่แม่นไปเฮ็ดกฐินผ้าป่าบ่แม่นไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาหม้องใดเด้ <coughs> ว่าให้มัน ภาวนาให้มันได้ถึงความสงบให้มันได้ได้เห็นอาการปิติ ให้มันได้เกิดอิหยังขึ้นหลายๆอย่างที่ เฮามาพิสูจน์ คือ เวลาเฮาฟังธรรมบางทีเพิ่นก็แสดงเกี่ยวกับ สติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมจังซี้ ส่วนมากเฮาสิบ่ค่อยได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับอาการต่างๆที่เกิดขึ้น อย่างเช่นฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นี่เกิดอาการแบบใดมีปิติแบบใด บางคนก็ หลงปิติมั่ง ติดนิมิตมั่งแล้วแต่สิเป็นไปเด้ แล้วแต่มันสิเป็นไปฉะนั้น ทุกคนมาเข้าถึงการปฏิบัติแล้วคำว่าปิตินี่ เกิดขึ้นแต่ละครั้งบ่เหมือนกัน ให้เข้าใจว่าเออ ปิติก็ยังบ่เที่ยง บางคนก็มื้อนี้ขนลุกขนหัวลุก มื้อนี้เป็นโยกๆสั่นๆมื้อนี้ เหลือครั้งนี้ เกิดเห็นเป็นแสงสว่างมั่ง ร่างกายโยกมั่ง มีอาการอิ่มคืออยากไห้มั่งก็แล้วแต่ ฉะนั้น บอกคร่าวๆเอาไว้เป็นเนื้อยะเอาไว้ว่าปิตินั่นน่ะบ่แม่นของเที่ยงแท้แน่นอนว่ามันสิเกิดขึ้นแต่แบบเดียว ให้ทุกคนว่าเออขณะปิติแต่ละมื้อบ่ว่าแต่แต่ละมื้อ สมมุติว่า นั่งอยู่แต่ละชั่วโมงแต่ละเวลาก็ยังเกิดบ่คือกัน แล้วก็บอกเบื้องต้นเอาไว้ว่าโอ้มันเป็นอาการนี้อาการนี้ทุกคนไปจำเอาไว้มันจังบ่ตื่น บางทีบ่อาจสามารถผ่านปิติไปได้ก็มีเพราะว่ามันตื่น ตื่นอาการสั่นตื่นอาการขนลุกตื่นอาการมีแสงสว่าง <coughs> จังว่าทุกคนพยายามเฮ็ดไป เจ้าของล่ะสิเองสิรู้ในเจ้าของเอง ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เราเป็นผู้มีสิทธิ์ ในการเลือกที่จะกระทำ หลังจากกระทำไปแล้วกรรมนั้นจังสิให้ผลที่หลังเด้บัดนี้กรรมนั้นสิกระทำเฮาที่หลัง นะคำว่าเกิดมาใส่กรรมนั่นน่ะ ให้รู้จักซะว่า ไปเฮ็ดไว้ยามใดกรรม จั่งสิไปเกิดมาใช้มัน คือบ่เอาปัจจุบันณขณะนี้โลด เกิดมาทำความดีสร้างบารมี ว่าจั่งซี้บัดนี้จะไปว่าแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมแล้วแต่เขาแล้วแต่สิเป็นจั่งใดแล้วตายแล้วจั่งซี้ก็มีเด้ ทั้งๆที่เขาวัดนั่นแหละ ทั้งๆที่เข้าใจว่าเจ้าของมาทำบุญ ไปทานซื่อๆบางคนบ่แม่นว่าเข้าใจแต่ว่าทานนั่นก็คือบุญ ทานคือการให้ แต่ว่าสิเกิดบุญหรือบ่เกิดบุญต่างหากเด้ บุญอันเกิดจากการให้ทานคือมันให้แล้วรู้สึกว่าสบายใจปลื้มใจสงบเย็นนี่จังสิเป็นบุญอันทานเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่สูญหายไปไหนดอก เป็นของเฮาคือเก่าล่ะตราบใดที่บ่ทันได้ถึงพระนิพพาน ฉะนั้นในการทานก็ตาม ถ้าจะอธิษฐานขอให้ผลทานนี้จงเป็นปัจจัยข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เถิดโลด สวดมนต์คือกันภาวนาคือกัน เฮ็ดอิหยังก็สร้างที่เกี่ยวกับบุญ ให้เป็นปัจจัยไปนิพพานอย่างเดียวเถอะบ่ต้องไปอย่างอื่นดอก มันได้คือเก่านั่นล่ะอันมันเอิ้นว่าผลตกค้าง มันสิไปไสอย่างที่เฮาทานไป เฮาไปซอยงานวัดปัดกวาดศาลาหยังก็แล้วแต่ ไปเฮ็ดกุฏิเฮ็ดวิหาร ขุดส่งขุดส้วมไปจั่งซี้ ในการที่ทานกำลังแรงกายของเจ้าของเอง ได้หลายก็ทานเงินเด้นะมันธรรมดาเด้ เอิ้นว่าอุปปารมีทานพุ่นเด้ทานกำลังแรงกาย ผู้ใดว่ามันน้อย ให้ทุกคนว่าแม่นหยังก็สร้างบัด ในการทำบุญทั้งเบิดให้เป็นปัจจัยพระนิพพานอย่างเดียว บ่ต้องไปขอนั่นขอนี่ดอก แต่ของบ่เฮ็ดเอามันบ่ได้ดอกอิหยังก็สร้าง บ่ได้จักอย่างที่ไปนั่งขอนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันบ่มีดอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะที่จริงน่ะนะคนไปตั้งชื่อมันขึ้นมาซื่อๆผู้ใดเฮ็ดอิหยังสำเร็จเขาเจ้าเลยเอิ้นว่าผู้นั้นว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาก็เฮ็ดเอาของเขาเด้อล่ะศักดิ์สิทธิ์แปลว่าสำเร็จเด้อ ผู้ใดเฮ็ดอิหยังสำเร็จแล้วก็ผู้นั้นล่ะศักดิ์สิทธิ์ คือพระพุทธเจ้าเพิ่นบำเพ็ญเพียรมาเพิ่นสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าเฮาก็เลยเอิ้นว่าเพิ่นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายคนก็ขอจากพระพุทธเจ้าหลายละตัวในทรัพย์สมบัติในการถูกหวยในความรวยในยศถาบรรดาศักดิ์และตำแหน่ง ก็บ่เห็นว่านั่นเด้แต่ของก็คือไปสอบเอาอยู่คือไปเรียนเอาอยู่ นั่นแหละ เข้าใจความหมายของเพิ่นผิดเด้อความหมายที่พระพุทธเจ้าสอนนั่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นสอนให้เฮาละอกุศล บำเพ็ญกุศล แล้วมองเห็นความจริงคืออริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็เดินไปตามทางนี้คือมรรคมีองค์แปดนั่นเอง จนถึงที่สุดเข้าไปรู้ไปเห็นทุกข์ทางกายเป็นแบบใดทุกข์ทางใจเป็นใดหนทางดับทุกข์เป็นจั่งใดจนทุกข์ดับไปเป็นแบบใด ในขณะที่มีชีวิตอยู่เฮาเป็นผู้เลือกกระทำกรรมได้ทั้งดีและเลวนั่นแหละ หลังจากทำไปแล้ว กรรมเด้สิเป็นผู้เลือกกระทำเฮา ฉะนั้น คือว่าเฮ็ดดีแต่ดอดนี้โลด บ่ต้องไปอั่นว่า บ่มีบุญบารมีพอบ่มีวาสนาคือเขาจังซี่ ก็ฮู้ว่ามันบ่มีแหละคือบ่เฮ็ดเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาโลดเนาะ เฮ็ดเอาง่ายๆนี่แหละ พุทโธไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันนั่งสิเห็นพุทธะเองดอก เออพุทโธเป็นพระนามของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พุทธะแปลว่ารู้บัดนี้มันสิรู้ในจิตในใจของเจ้าของเองดอก เฮ็ดไปเรื่อย นั่งว่า ว่าสิเดินทางมาถึงความสะเทือนใจ ในการเห็นทุกข์ของเจ้าของ เอ่อที่ไปกระทบกระทั่งกับบุคคลผู้นั้นผู้นี้ แต่เก่าก่อนคนเฮานั่นน่ะอกหักผิดหวังมาโทษผู้อื่นเบิด บ่เคยโทษเจ้าของ แต่เจ้าของดีเกิดมาหยังเนาะ เนาะป่า <laughs> ถ้าว่าเจ้าของดีเกิดมาหยัง นั่นแหละให้ไปพิจารณาเบิ่ง <coughs> น้อมเข้ามา เอ่อเห็นโทษแห่งตัณหาคือความอยากของจิตเองของเองอุปทานคือความยึดแล้วก็ปรุงแต่งหลายอย่าง กว่าสิมารู้สิ่งเหล่านี้เหล่านี้ได้แม่นรู้เข้าไปแล้วก็จักสิปล่อยวางได้หรือบ่ได้ บางคนรู้ก็รู้แค่ทางแต่ว่าปล่อยวางบ่ได้เนาะเหมือนกับว่ารู้ไปหมดแต่กูอดไม่ได้นั่นแหละ <laughs> รู้อยู่กูหึงอดบ่ได้กูสูนว่าเด้นั่นเลยเหตุผลมัน <laughs> สูนไว้นั่นแหละ <laughs> ไปฟังธรรมอยู่กรุงศูนย์ <laughs> ก็ซั่นแหละถ้าปฏิบัติธรรมแล้วก็ให้รู้จักเมตตาและอภัยเด้ ถ้าว่ามาปฏิบัติธรรมแล้ว ได้ไป คือพวกว่าฟังธรรมแล้วผัวหนีไปกินเหล้าเลยบ่เข้ามาวัดอีกจักเทื่อซ้ำไปหาตลาดเหล้า <laughs> เพราะว่าหยังมันบ่มีเมตตา แล้วก็บ่มีอภัย <coughs> จั่งซั่นแหละ แล้วเว้าเป็นคติไว้ ผัวกับเมีย มาปฏิบัติธรรมมาฟังธรรมมานั่งสมาธิคือพวกเฮาเป็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละ เพิ่นเขียนไว้ป้ายคือเฮาเขียนนั่นแหละ กรุณาปิดโทรศัพท์ด้วย <laughs> ผัวมันลืมบัดนี้ยากนำรถปุปะปุปะใส่ ก็เอาไปวางไว้ทางข้างพระก็เทศไปเทศไปโทรศัพท์ก็ดังขึ้น กิ้งก้างขึ้นมากับผู้นั้นก็แม่นตาผู้นี้ก็แม่นตาเบิ่งเด้บัดนี้ ทั้งหนีหน้าหนีตายิงแขวใส่เขา เออผู้เมียก็ใส่ก่อน ตาแตกบ่มื่นบ่เห็น ป้ายเพิ่นเขียนไว้นั่นน่ะปิดโทรศัพท์ด้วยเห็นบ่ ผู้สอนก็มานำเข้าไปอีก เสียสมาธิเบิดจังซั่นจังซี่แล้วแต่สิว่าเล็งใส่แล้วเราก็อดบ่ได้เราก็หนีติ เออถ้าแล้วแล้วเราก็สิมาฮับเด้อก็ไปหากินเหล้า ในร้านเหล้าลุกขึ้นไปส้นโต๊ะเหล้าเขาไปคว่ำใส่เจ้าของเองนั่นแหละ เออ ว่าเขาสิลุกตีลุกขาก็บ่แม่น เออเขาก็จับส้มขึ้นมาเป็นจังได๋พี่ อืม เป็นหยังอยู่บ่ พวกเด็กเสิร์ฟก็หาผ้ามาเช็ดโต๊ะ เช็ดปากเช็ดหน้าเช็ดตาเอาผ้าเย็นมาถูน้ำหูน้ำ หัวน้ำหน้าน้ำตาให้ <coughs> แล้วก็คิดแล้ว เอ๊ะคนอยู่ในร้านเราก็กลับกลายเป็นคนที่มีเมตตามีน้ำใจมีอภัยให้ซึ่งกันและกัน แต่คนอยู่ในวัดนั่นถ้าว่าเจ้าของไป ปฏิบัติธรรมไปภาวนาคือเป็นแนวนี้นอนคิดอยู่ว่าเขาสิมาอีกแล้ว <laughs> เขาบ่มาอีกเด้ เรื่องสั้นแหละแต่ปฏิบัติธรรมแล้วให้รู้จักคำว่าเมตตาและให้อภัยซึ่งกันและกัน บ่มีผู้ใดสมบูรณ์แบบ ความลืมก็เป็นธรรมดา แต่เฮายังลืม ว่าไปอยู่ดีๆท่อนที่สามยังลืมเนี่ยขนาดนั้นแหละลืม แต่ว่าในขณะที่เฮามีชีวิตอยู่เฮาเป็นผู้ที่สามารถที่เลือกการกระทำได้ ให้กระทำดีอย่างเดียวล่ะ อย่าไปโทษว่าบ่มีบุญอย่าไปโทษว่าบ่มีบารมีบ่มีวาสนาคือเขาเขาวัดบ่หลม มันเป็นหยังสิบ่หลมแต่สิซากมาโลด <laughs> ก็ซากมาโลดมันก็มาได้ถึงตัว ก่อนที่สิมา มันก็อุ้ยเห็นหยังก็อยากเฮ็ดเบิดหกไปเบิด <laughs> เออรู้สึกว่าคอรอแคแลนี่เนาะเฮ้ยนี่ก็อุ้ยมันเป็นคือของหนัก กระชากมาโลดน่ะเดี๋ยวก็ค่อยลึงค่อยชินไปเอง ถ้าตาเฮาบ่เห็นหูเฮาบ่ได้ยินในเรื่องราวต่างๆในบ้าน หรือกับบุคคลที่ รอบข้างเฮานั่นแหละ มันก็ซากตัวเองออกมาแล้วมันบ่ได้ยินในเรื่องราวบุคคลที่เคยมีความผูกพันมันบ่เห็นกับบุคคลเหล่านั้นมันก็ค่อยถอยค่อยตัดค่อยห่างออกเองดอกนา เออตราบใดที่ยังคุกคีบ่สามารถก็ชากตัวเองออกมาได้นั่นน่ะ หูก็ได้ยินตาก็เห็นมันก็เป็นห่วงกันอยู่หั่นแหละ มันก็สั่งกันอยู่หั่นแหละทั้งสั่งทั้งรักนั่นแหละ <laughs> บ่ซั่นพระเพิ่นสิหาหม่องสัปปายะบ่เป็นสถานที่ที่ควรในการ ทำความสงบจิตเพิ่นเลยเอิ้นสัปปายะ หาหม่องภาวนา เพิ่นจึงไปหาอยู่ผู้เดียวมั่งเข้าถ้ำเข้าป่าเข้าดงไปมั่ง เออมันก็มันก็ตัดอะไรได้ในการบ่เห็นบ่ได้ยินนั่นเอง เออฝึกจนว่าจิตมั่นคงดีแล้ว ในสุดท้ายเขาเจ้าก็เห็นเอ๊ะเสียงมันก็อยู่แต่เสียงความรักความอะไรก็บ่แม่นเขารักเขาอะไรกูเองนี่หว่าเนี่ย กูเองตัวเป็นผู้ฮักผู้อาลัยเองเนี่ย เนี่ยเพิ่นจังเห็นบัดนี้เห็นสาเหตุของมันแล้ว เออถ้ายังฮักถ้ายังอาลัยถ้ายังปรุงแต่งไปเรื่อยการเกิดเกิดขึ้นอยู่เรื่อยแล้วบ่จบจักเทื่อฉะนั้นจังคอยเห็นโทษ เห็นโทษแห่งความรักเห็นโทษแห่งความอาลัยเห็นโทษแห่งความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เมื่อเห็นโทษดูเข้าดูเข้ามันก็คอยหดสั้นเข้าหดสั้นเข้าขาดออกจากความรู้สึกในความอยากได้อยากเป็นนั่นตัวก็จบอยู่แค่นั้นแหละ ผู้อัน ฝึกจับจุดอุณาโลมได้แล้วหรือว่าได้อาการปีติแล้วเอาไปเฮ็ดเด้ บ่แม่นได้ส่ำนี้แล้วปล่อยทิ้งเด้ เฮ็ดให้มันต่อเนื่องเด้อแต่ละมื้อแต่ละมื้อให้มันให้มันให้มันสื่อต่อเนื่องได้ แล้วมันจะค่อยเป็นไปเองดอกอันอื่นๆนั่นน่ะ มันอยู่ที่เฮาเด้เฮารู้จักแล้วจับจุดมันได้แล้วพยายามเข้าสู่จุดนั้นแหละจุดที่เจ้าของเป็นให้ได้อันนี้ได้แล้วบ่นี้ ได้แล้วเนาะนั่นแหละเฮ็ดให้มันต่อเนื่องไป บ่ต้องไปคิดอิหยังมากบ่ต้องคิดว่าให้มันเป็นแบบนี้เห็นแบบนี้บ่ต้อง เออเอาแค่นี้แหละเอาแค่จุดนิ่มๆนวลๆยุบนับยุบนับอยู่ในนี่พอ ถ้าทรงอารมณ์สมมุติว่ามื้อนี้ได้ห้านาที มื้ออื่นมัน มันบ่มีความกังวลอย่างอื่นมันยาวไปยี่สิบนาทีสามสิบนาทีขึ้นไปเรื่อยเออนั่นเอิ้นว่าทรงฌานไปเรื่อยเรื่อยทรงไปเรื่อย ใจที่ความสงบสิเกิดคอยลึกเข้าลึกเข้าลึกเข้าเองดอก ตอนแรกตาก็เห็นหูก็ได้ยิน หูดังก็ได้กลิ่นอยู่ ต่อมาตาก็บ่จะเฮาหลับตาเฮ็ดบัดนี้ หูก็ได้ยินดกกลิ่นหรือว่าสัมผัสทางกายก็รู้อยู่แต่ว่ามันบ่รำคาญ หลังจากมันบ่รำคาญมันบ่เก็บเข้ามาคิดแล้วต่อมาคำบริกรรมก็หายไป ลมหายใจก็หายไปนี่มันลึกเข้าไปเรื่อยเด้ แต่ว่าบ่ต้องไปปรุงบอกวิธีมันเลยว่า ให้จิตนั้นนั้นเป็นไปเองแค่เฮาประคองอาการความรู้สึกนี่กับคำบริกรรมนี่คำบริกรรมหายไปต่อไปลมหายใจหายไปบัดนี้ต่อไปร่างกายหายไปมันสิเผลอดับพึบไปเองดอก ดับพึบนั่นบ่ต้องไปย้านมันบ่ได้ตายเด้มันเข้าสู่สมาธิอัน เรียกว่าความสงบอันสูงสุดเอิ้นอัปปนาสมาธินั่นเองมันสิลอยไปดอก ตั้งใจไปมันบ่มีทางไปก็แล้วกันดอกไปกุมคิดอยู่หั่น คิดว่ามึงคือบ่สงบมึงคือบ่สงบนั่นบ่ มันสิลอยไปเอง นะทำให้มากทำให้บ่อยเดี๋ยวก็ชินชินแล้วก็เกิดเป็นดังญาณขึ้นรู้ รู้ทางมึงแล้วเนี่ยโอ้กูแค่ประคองจิตประคองความคิดในคำบริกรรมประคองลมหายใจไว้กับ กับความคิดให้มันเข้าออกพร้อมกันไปเรื่อยเรื่อยๆมันจะคอยขาดออกขาดออกทีละอันทีละอัน ถึงความดับสูงสุด บางที่ไปเกิดเห็นนิมิตนั่นนั่นนี่นี่ก็แค่เบิ่งมันซื่อๆแค่รู้ไปของมันเรื่อยๆนั่นแหละว่านิมิตก็เกิดขึ้นแต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยวบ่คือกัน ยืนเดินนั่งนอนทำได้เบิดเด้อ นั่งท่าใดก็ได้นั่งเก้าอี้ก็ได้โซฟาก็ได้ ได้ทั้งนั้น ตัวสำคัญคือเฮาประคองความคิดของเฮาให้อยู่ในคำเดียวคำว่าพุทโธนั่นเอง เข้าใจว่าล่ะบ่ต้องเอาคำอื่นดอกเอาแต่พุทโธนั่นแหละ มันสิสับสนโอ้ยคำนี้ดีกว่าเว้ยคำนี้ดีกว่าเว้ยเนาะ เออดีเท่ากัน <laughs> ดีเท่ากันบ่มีคำใดดีกว่ากัน ดีเสมอกันเพราะมันแค่เฮ็ดให้เฮาถึงความสงบซื่อๆอันนี้ส่วนปัญญา ฟังธรรมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เอาเข้ามาเทียบเองดอกมันกังสิค่อยเห็นความจริงดอก กระทบกระทั่งกันแนวนั้นแนวนี้เจ้าของสิปล่อยวางแนวใดเจ้าของก็สิรู้ให้เจ้าของเองตามความหนักเบาเล็กน้อย แล้วแต่ เนาะปา มึงเศร้ากัดเขาแล้วบ่ มันทันได้กระทบซื่อๆดอกโอ้ยเขียวใหญ่ <laughs> เศร้าแล้วซั่นปวดปวดใส่เขาอยู่ <laughs> จังซั่นแล้ว จังว่า <coughs> อยากรู้จักว่าเจ้าของปล่อยได้มากหรือบ่ได้มากบ่ได้ขึ้นอยู่กับการคิดอย่างเดียวเด้ การคิดเป็นเหตุแห่งการปล่อยก็จริงอยู่แต่ว่าการกระทบกระทั่งนี่ติ เออกระทบกระทั่งกันนี่ติ เออมันสิอดอยู่หรือบ่อยู่เนาะ ต้องสัมผัสจริงเด้ของพวกนี้ เออ ตอนแรกบ่ทันได้เกิดการกระทบกระทั่งบ่ทันได้เกิดการด่ากันบ่ทันเป็นหยังเด้ เฉยๆสบายอยู่แต่ว่าบาดกระทบกระทั่งเกิดการด่ากันขึ้นมานั้นเป็นไดบัด เออสิเห็นโทษมันบ่หั่นนั่นเนี่ย แต่เห็นโทษมันก็เศร้าหั่นตัวถึงมันสิสูนอยู่ในใจหึบๆอยู่นี่ย่างหนีแล้วมันก็ค่อยเบาบางออกเองทั้งย่างหนีทั้งภาวนาพุทโธไปเลยมันก็ค่อยหายดอก ตามันบ่เห็นหูมันบ่ได้ยิน ปรุงแต่งไปมันก็ปรุงแต่งบ่ฮอดไกลปานใดดอกเพราะว่าเฮาเอาพุทโธมามาแต่งใส่ก่อน เอาพุทโธมาประดับความคิดเฮามันเลยบ่มีเวลาคิดอย่างอื่นก็เศร้าหั่นตัว เออเฮ็ดดูๆเข้ามันก็มันก็ค่อยรู้ทางของมันเองนั่นน่ะ อันนี้ เวลานอนคือกันทุกคนน่ะมันนอนง่ายมันก็จับลมหายใจกับความบริกรรมได้อาการปิติเกิดได้ คอยทุกคนนอนในฌานเด้อ เนี่ยนอนแบบพระพุทธเจ้าเอิ้นว่าตถาคตไสยา นอนในฌานนั่นแหละ นอนในลมหายใจ จับอานาปานสติ นี่มันหลักการซื่อดอกจับลมหายใจ พร้อมกับคำบริกรรมผู้จับแตลมได้ก็จับไป ผู้บ่ทันได้จับลมได้ต้องอาศัย ความคิดอันหนึ่งให้มันอยู่ก็คือ ประคองความคิดกับลม กับลมหายใจเข้าพูดออกโทก็มีอยู่เท่านั้น แต่จิตรวมมันสิหลับเร็วๆเดี๋ยวฟุบเข้าโลด <laughs> เขาถามว่านอนฟังธรรมเป็นบาปบ่บ่บาปบ่ได้ไปฆ่าไผ นอนฟังธรรมก็บ่บาป นั่งอยู่ในห้องน้ำ ฟังธรรมก็บ่บาป <laughs> ภาวนาในห้องน้ำก็บ่บาป นอนภาวนาก็บ่บาป บาปมันแปลว่ากังวลแปลว่าเร่าร้อนเฮาไปปรุงแต่งให้มันกังวลเร่าร้อนเฮ็ดหยัง เออคือว่าพุทโธไปโลด นั่นแหละบาปน่ะกังวลเร่าร้อมบีบคั้นรันแทงแล้วแต่ ที่นี่เจ้าของไปคิดให้มันกังวลนั่นแหละกลไกการทำงานของอุปทานทั้งหลายย่านบาปถ้าสิทำบุญนี่ย่านบาปทั้งๆที่ทำดีซะด้วยซ้ำไปในการภาวนานั่น นี่คือกลไกมันหลอกลวงไว้ จริงๆว่าบาปแล่นตีลังกาอยู่กับภาวนาได้เนาะพุทโธตีทวนทวนไปเลยเอาเออมันบ่บาปดอกบ่ได้ไปฆ่าไผบ่ได้ไปลักไผบ่ได้เฮ็ดผู้ใดเดือดร้อนเสียชีวิตและทรัพย์สินเออบาปที่เกิดขึ้นมันต้องมีผู้เดือดร้อนเสียชีวิตและทรัพย์สินแล้วก็มีคู่กรณีอันนี้กรณีกับเจ้าของเด้นี่นี่เกิดกรณีกับเจ้าของเองเออทุ่มเถียงแล้วถ้าคนเริ่มภาวนาเป็นสิเป็นจังซั่นมันสิมีคนสองคนในเจ้าของเองสองอารมณ์เถียงกันผู้หนึ่งว่าบ่อยากให้เฮ็ดผู้หนึ่งว่าเฮ็ดผู้หนึ่งว่าผิดผู้หนึ่งว่าถูกในผู้เดียวกันนั่นแหละสองอารมณ์นี่แหละอย่าไปคิดว่าเจ้าของเป็นบ้ามันบ่ได้บ้าสติมันเริ่มมีแยกแยะในผิดในชอบในชั่วในดีตั้งแต่กี้เฮ็ดผิดหรือถูกกูไม่รู้กูเฮ็ดอย่างเดียวแต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มมีสติแล้วเริ่มแยกแยะความผิดความถูกเป็นแล้วอ่าบ่แม่นบ้าบ่แม่นวิปลาสเด้อผู้อันถามมันน่ะคำว่าสติวิปลาสจังไดก็เห็นผิดจากคำร้องของธรรมเห็นผิดจากคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเช่นว่าสัมมาทิฏฐิจังสิไปเห็นผิดว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเรื่องวิปลาสวิปริตอันนั้นน่ะสติวิปลาสระลึกผิดเห็นกงจักเป็นดอกบัวไปจังซี่แหละสัญญาวิปลาสเป็นจังไดคิดในอดีตขึ้นมาคำว่าสัญญาวิปลาสคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ปรุงแต่งไปแล้วฮ้องโห่ไปตามความคิดเรียกว่าสัญญาวิปลาสส่วนสติวิปลาสคือการระลึกผิดเพราะว่าสัมมาทิฏฐิเนี่ยระลึกถึงความเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยเจ้าของระลึกเป็นมิจฉาทิฏฐิไปนั่นนะเนี่ยเอาไปเทียบเอามันแปดอย่างพุ่นมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ ส่วนสัญญาเวลาคิดถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็คิดเฮ็ดไปตามสิ่งที่เจ้าของคิดยับยั้งบ่ได้บ้ามันบ่ว่าแต่วิปลาสธรรมดามันวิปริตพร้อมคิดไปคิดไปคนเฮาเวลาคิดมันสิมีปรุงแต่งภาพเด้บางทีคิดไปเฮ้ยมึงเอ้ยสัตว์มึงเด้นี่ก็มีเด้นั่นแหละนั่นแหละเอิ้นว่าสัญญาวิปลาสเอาความคิดมาเว้า เว้าออกเสียงมาบางทีบ่เว้าแสดงท่าทางเลยก็มีเอิ้นว่าสัญญาวิปลาสต่อไปก็เป็นสติวิปริตก็บ้าแล้วก็เข้าสู่ศรีธัญญาพะนั้นเอาไปปัวเนาะเอาพอละเมื่อ